แอล อี ดี นะครับ หลอดไฟห้าโวลต์สามโวลต์ ที่มาจากไฟ daylight ถูกๆเอามาแกะเอาเฉพาะเม็ดชิปมันมาต่อนะครับ ขา ด้านบวก ต่อเข้ากับเข็ม เอาไว้จิ้มสายไฟ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสาย กราวนะครับ วิธีทดสอบ ง่ายๆนะครับ เอาด้านกราวคีบเข้าไปนะกาวชุดนี้เป็นกาวคอย คีบเข้าไปนะครับ แล้วเราอยากรู้ว่า กล่อง ECU สั่งคอยทำงานหรือไม่นะครับ เราก็ นี่นะครับ ใช้เข็มจิ้มเข้าไปที่สายสัญญาณ ใช่ไหม ถ้าเห็นว่าไฟกระพริบแบบนี้ก็แสดงว่ากล่อง ECU สั่งทำงานปกตินะครับ ย้ำนะครับว่าใช้ไฟสามหลอดไฟสามโวลต์นะครับ แอล อี ดี จุดที่หนึ่งปกติ จุดที่สองบ้างนะครับ จิ้มไปที่เส้น นะครับ ก็คือมีสัญญาณจากกล่องมา ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับถ่ายคนเดียว นี่นะครับ ปลายด้านหนึ่งคีบเข้าไปที่กาว อีกด้าน จิ้มเข้าไปที่เส้นริมขวา ริมสุดขวามือ นะครับแล้วดูสัญญาณมีสูบสี่นะครับ สัญญาณไฟก็จะกระพริบนี่คือกล่อง สั่งทำงานปกติครับ นี่นะครับ